สบายดีพี่น้องมื้อนี้คำลาจะมาแกงหน่อกินข้าวสวยเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
การทำหน่อ
หน่อที่คำลาเกี่ยมไว้เรียบร้อยก็จะมาทุบๆๆแบบนี้แหละสูตรของคำลาเองเด้อพี่น้องเอ้ยบางคนก็ซอยเนาะ
เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
บางครอบบางครัวเพิ่นก็ซอยพี่น้องแต่คำลานี่ทุบเอา
บางอันคำลาก็ซอยพี่น้อง คำลาก็ซอย
เพื่อมันนุ่มนะพี่น้องเวลาเฮา
ซอยให้มัน
แกงออกมาแล้วสดบวงหนึ่งเต็มคำใหญ่ๆเต็มปากย่ำแล้วมันจะกรุบกรอบกรุบกรอบเนาะทึกเนื้อนอนะพี่น้อง
นี่เราจะไปต้มนะพี่น้องเนาะ ไฟอ่อนๆก่อนเนาะทบิดนะพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นการเกี่ยมข้าวเบื่อพี่น้องเกี่ยมข้าวเบื่อเพื่อว่าจะใส่แกงนอและข้าวเบื่อก็จะมีหัวหอมมีมักเผ็ดพี่น้องถ้ามักเผ็ดก็ใส่เอาหลายเนาะ ตำแหลกๆแบบนี้เลยได้ถ้าตำบ่แหลกก็จะบ่น่าแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็จะมา มาเกี่ยมน้ำยานางเด้พี่น้อง แกงนอที่ว่าอ่า เต็มสูตรแล้วมันมีน้ำยานางพี่น้องน้ำยานางก็จะคั้นเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็จะมาทอกลงหม้อเนาะ จะมาทอกใส่หม้อแกงและหม้อได้ที่จะแกงเราก็มาทอกใส่หลังจากนั้นเราก็จะเอา ข้าวเบื่อที่เราตำไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยตักลงไป ก็จะมีมักพริก หัวหัวหอมพี่น้องคำลาใส่นะบ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเพิ่นจะเฮ็ดแบบใด ว่าเรื่องการแต่งกินนี่ก็สูตรไผสูตรมันได้เนาะบางเทื่อก็กินบ่คือกัน รสชาติก็แตกต่างกันพี่น้องมัก เราเคยกินแบบใดเราก็แต่งแบบนั้นแหละ แบบที่อีพ่ออีแม่พาแต่งมานี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ละคลิปของคำลานี่ต้องมีสูตรของอีแม่พร้อมเลยเนาะเพราะว่า ก่อนสิฮู้แต่งกินนี่ก็ย้อนแม่สอนเด้เนาะ หลังจากนั้นก็มาเอานอที่ว่าคำลาเกี่ยมไว้แล้วพี่น้องนอที่คำลาทุบเมื่อกี้แหละคำลาก็จะต้มไว้ ต้มแล้วก็จะเอาเท้าเอาแต่ตอนมันเนาะ มาใส่พี่น้องเพราะว่าถ้าต้องได้เยี่ยนน้ำทิ่มนะพี่น้องหึ่นๆนิดนึงเด้ เราก็จะเอาหม้อที่ว่าเราเกี่ยมไว้เรียบร้อยส่วนประกอบเรียบร้อยนี้ไปค้างไฟแล้วเราก็จะเอานอลงเลยได้พี่น้องเอ้ย เอานอลงเลยคนไปคนมาดังไฟใส่เนาะ ดังไฟใส่ให้มันฟดทะลวนทะลวนแล้วเราก็จะมา เอาอันนา ผักอีเนี่ยก็ผักอีหุ่มบ่แม่นผัก ผักเนี่ยว่าคำลาลืมซื้อละผักสะอมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอานอขั้นตอนที่นี้ก็เอานอลงหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย ก็จะเฮ็ดพอดีกินซ่องคาบนี่แหละเพราะว่าบ่มีคนหลายนี่ก็จะซ่องคาบ ได้ซ่องถ้วยใหญ่พี่น้อง บาดนี้ก็จะใส่ ผงชูรสจ้า ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะใส่น้อยก็แซ่บน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลายๆเข้าไปโลด แต่ว่าคำหล้านี่บ่ค่อยมักนัวปานใดคำหล้าก็ใส่ซ้ำนั้นแหละพี่น้อง แต่หลายก็ ยานพ่มลนพี่น้องเอ้ย ยานพ่มลนเนาะ ใส่หม้อแล้วก็มาคนๆเพื่อว่าให้ผงชูรสเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนเนาะพี่น้อง เราก็จะดังไฟใส่ ให้จนน้ำฟดพู้นแหละพี่น้องเอ้ยน้ำยานางสุก พี่น้องเด้อันนี้ก็จะเริ่มสุกแล้วพี่น้อง ออกอายทะลวนทะลวนแบบนี้รสใดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ต่อไปก็สิมีแต่เอาใบผักสะอมใส่พี่น้อง บ้านคำหล้าจะเอิ้นว่าผักเน่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาใบสะอมใส่ลงไปคนคลุกเคล้าให้มันเข้าเนื้อเข้านั่งเนาะให้มันสุกพี่น้อง ให้ผักสะอมสุกแล้วก็ถือว่า สมบูรณ์แบบแล้วได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคำหล้าก็จะ อ่าเหยาะปลาแดกหน่อยหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ปลาแดกนี่ก็เป็นปลาแดกเพื่อนวินเนี่ยพี่น้องเอ้ยใส่ลงไปแต่ว่าคำหล้าบ่ใส่หลายดอก บ่แต่น้อยหนึ่งพอให้หอมกินปลาแดก ปกติก็บ่ค่อยซอบปลาแดกปานใดเนาะพี่น้องเนาะ คนไปคนมาโอ้ยหอมสะดังง่อยๆแล้วได้พี่น้องเอ้ย
หน้าตาแกงหน่อ
ไปกินนำกันเนาะบัดนี้เนาะ
ซี่มือคำหล้าก็สิออกมาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มามากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บแท้บ่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมากินแกงหน่อนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นแล้วก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ป้า แซ่บแท้ว่าออกอายกุนๆพี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ว้าวอันนี้เป็นใบสะอมเด้อ ว้าวสุดยอดเลยพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเบื่อ สูตรคำหล้าก็จะบ่มีหยังหลายพี่น้องจะตำข้าวเบื่อแล้วก็ หัวผักบัวแดงแล้วก็มักเผ็ดเนาะถ้ามักหลายก็ใส่หลายถ้าบ่มักเผ็ดหลายก็ใส่สองสามหน่วยแต่คำหล้าใส่ประมาณสองหน่วยพี่น้อง แล้วก็ ราดด้วยบัตรสุดท้ายถ้าเราเอาส่วนประกอบคนเข้ากันแล้วก็ น้ำยานางสุกแต่ว่าใส่น้ำยานางเลยพี่น้อง ใส่น้ำยานางก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆแล้วก็จะจะแซ่บๆขนาดพี่น้อง อืม อันนี้ก็เป็นเปลือกมะเขือ แจ่วนี่ก็แจ่วไม่มีเด็ดได้พี่น้อง แจ่วมะเขือดิบ ที่ประตำแต่ว่าจิกๆเอา ความเผ็ดนี่ว่าว่า อืม มะม่วง ยอดยอดผักอันนี้นะพี่น้อง ถ้ามีไล่นะเอามาคั่วสักไข่ก็แซ่บ บางคำลาจะเอิ้นว่าผักเน่าเนาะ อืมแซ่บคัก แบบนี้แหละเพิ่นว่า อาหารที่เลิศรสตามฤดูกาลพี่น้องเลย มีอันได้กินอันนั้นเนาะอย่างอย่างไข่มดแดงนี่ได้พี่น้อง คำลาว่าช่วยทำอ่ะเมนูไข่มดแดงเลยเพราะว่า ล่ามสายเป็นแย่ เอามาไว้นี่แหละยังบ่ทันได้เห็นยังเถื่อ อืมพี่น้องคำนี้ยาก อือหือ อืม ครับครับฮะ คั่วเองกินเองอร่อยเอง คั่วสักไข่กระแซบอันนี้นะ แล้วจุบก็ได้พี่น้อง ข้าวเหนียว จำแจ่ว สดแกงนอซาฮ้อนๆตอนช่วยสุดยอดอาหาร มาเด้อพี่น้อง ว้าวเป็นนอมาเลยนอนออันนั้น นอที่ว่าก้นหานหนึ่งลงมาแล้วนอปงนั่นเนาะ มาเด้อพี่ๆเพื่อนๆมากินข้าวกับคำลาเด้อ กินข้าวกับแกงหน่อไม้ มันจะห้างใหญ่ อืม อืม ครับ อาหารที่ทรงคุณค่าอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาช่วง มาเด้อพี่น้องกินน้ำคำลาเด้อแซ่บคักพี่น้องเอ้ยนั่นบอก อืมใหญ่ๆแบบนี้เลยเลยพี่น้อง สดเข้าไปนี่ก็มีแห้งยาวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บแท้แซ่บปลาพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้เป็นจังได้กับคอมเมนต์บอกคำลาได้เด้อพี่น้อง เป็นการแนะนำคำลาว่าเออคำลาต้องปรับแบบนั้นแบบนี้เนาะจะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากเลยแหละพี่น้อง จังได้กับฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ช่องแพงคำลาได้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คำลาในการสร้างคลิปใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องเนาะถ้ามีสิ่งได้ อ่านคลิปได้หรือว่ามีอ่าคำเบาได้ที่แตะแตะต้องจิตใจหรือว่าบ่บ่ม่วนก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะขอบคุณมากๆบ๊ายบาย thank you.